สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์ดสุคูสุคน พอดีมีสองสามมื้อก่อนหั่นแหละได้มี เอฟ ซี หั่นน่ะได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ได้ถามค่อยว่า ไปหาสาเหตุให้แน่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะหยังว่าเป็นหยังหันแอป BCEL One เนี่ยบ่สามารถแลกเงินได้นะ นะตอนที่ว่าช่วงเงินลงแรกๆแม่นบ่ ก็เลยทางธนาคารท่านได้ตั้งแอป BCEL One ขึ้นมาว่าสามารถแลกเงินนะ ระหว่างธนาคารได้จะเป็นอ่า ยู เอส บ่จะเป็นเงินหยวนบ่จะเป็นเงินบาทบ่นะ ตอนอ่าช่วงมันลงนะพอเขาติดตั้งแอปนั้นปุ๊บ ผ่านมาบ่ได้จักมื้อนะทุกคนก็สามารถแลกได้ปกตินะปกติเลย หลังจากนั้นมาบ่บ่โดนนะบ่ได้ฮอด สองสามมื้อครับนะ และแอปนี้ก็บ่สามารถรับแลกเงินได้หลังจากที่ค่าเงินบาทมันดีดขึ้นมานะ ล่าสุดมื้อนี้สกุลเงินบาทก็อยู่ที่ หกแสนแปดสิบเจ็ดพัน เนาะหรือบางธนาคารก็ที่ หกแสนแปดสิบห้าพัน เนาะ สาเหตุที่มันบ่สามารถแลก เงินได้หันก็คือธนาคารบ่มีเงินตราเพียงพอเนาะ เป็นสกุลเงินอ่า ยู เอส หยวนอ่าบาทนะธนาคารบ่มีเงินตราพวกนี้เพียงพออยู่ในธนาคารเนาะเพราะว่ามีแต่คนขายกีบออกนะแหละนะสาเหตุก็เลยให้แอปนี้บ่สามารถแลกเปลี่ยนเงินระหว่างธนาคารได้เนาะหลายคนก็เข้าไปแลกเปลี่ยนแล้วแต่ก็ระบบก็บ่สามารถแลกเปลี่ยนได้ อ่า เป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์สกุลเงินหยวนแต่ก็บ่ต้องตกใจนะถ้าว่าแลกเปลี่ยนบ่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้ายกเลิกเนาะเงินพวกเจ้าก็จะเด้งกลับมาคือเก่าเนาะเพียงแต่ว่าพวกเจ้าบ่สามารถแลกเปลี่ยนนะ และอีกหลักๆนึงเดี๋ยวนี้ก็คือ หลายคนนะหันเข้าไปเปลี่ยนเลทนอกคือเก่านะเงินมันก็ขึ้นมาคือเก่า นะ เพราะเขาฮู้อยู่แล้วว่าแนวใดรัฐบาลก็บ่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะเรื่องเงินกีบอ่อนค่านะอย่างเช่นที่ว่า ประธานประเทศได้เคยออกมาบอกให้รัฐบาลว่าเร่งแก้ไขเงินกีบอ่อนค่าภายในหนึ่งเดือนซึ่งก็ฮู้ไปกับไผก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะกับเรื่องนี้ การจะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อต้องใช้เวลา ในระยะยาวนะ บ่แม่นว่าจะหนึ่งเดือนนะพุ่นนะข้อยคิดว่าประมาณ พุ่นแหละถ้ามันเร่งแท้หันก็คืออยู่ประมาณที่สี่หรือห้าปีมันจึงสามารถแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้เพราะการที่จะตั้งโรงงานที่จะผลิตสินค้าที่จะเฮ็ดให้ คนในประเทศนั้นหันสนใจเข้ามาใช้ เครื่องอุปโภคหรือบริโภคที่ผลิตอยู่ในประเทศนะนะ ໃຫ້ເຂົາມີຄວາມໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈນະ ກໍຄົງຕ້ອງໃຊ້ເວລານະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮັດປຸບປັບແລ້ວໄດ້ເລີຍຄືຄຳສັ່ງ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ທຸກຢ່າງຕ້ອງໃຊ້ເວລາທັງນັ້ນແຫຼະນະ ນັ້ນແຫຼະສາເຫດທີ່ຕອນນີ້ໃນແอปธนาคารຫັ້ນບໍ່ສາມາດແລກປ່ຽນເງິນໄດ້ ເພາະມີແຕ່ຄົນເທຂາຍກີບອອກ ບໍ່ມີຄົນເກັບເງິນກີບໄວ້ນະ ຫຼັກໆເລີຍຄືຕອນນີ້ຫັ້ນ ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ຫັ້ນເຂົາເລີ່ມຊື້ເງິນ ยู เอส ดอลลาร์ເປັນວ່າເລ່ນເລີຍ ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ແອບນັ້ນບໍ່ບໍ່ມີເງິນສະກຸນເງິນ ยู เอส ดอลลาร์นะที่จะมาให้พวกเจ้าแลกนะ แล้วก็ได้หันไปพึ่ง ข้างนอกอีกคือเก่า <laughs> หันไปพึ่งอันห้างแลกเปลี่ยนอัตราข้างนอกคือเก่านะ เหมือนเดิมกลับมา welcome back นะ ทุกอย่างกลับมาบนเหมือนเดิมนะค่อยว่าหลายๆคลิปแหละ เพราะว่าประเทศเรามันขาดดุลการค้านี่มหาศาลนะสาเหตุหลักๆเลยนะผู้ใดบ่เข้าใจว่าสาเหตุที่เป็นอย่างคือบ่สามารถแลกเปลี่ยนเงินอยู่ในแอปธนาคารฟังแล้วงงค่ะนะ ฟังซ่าๆนะ คือมีแต่คนขายเงินกีบเอ่อออก มีคนซื้อเงินกีบไว้ มีแต่คนซื้อเป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์สกุลเงินบาทส่วนหลายนะ ก็เลยให้ธนาคารหันบ่มีเงินเพียงพอต่อการที่จะมีเงินตรามาให้พวกเจ้าแลกนะ มันก็เลยให้แอปนั่นบ่สามารถแลกเปลี่ยนเงินสกุลต่างๆได้เด้อนะ เพราะว่าเขาเร่งขายเงินกีบออกเลยจ้ะนะ เพราะว่าเขาฮู้เลยแหละว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะออกจังใด ถ้าไผเบิ่งบ่ออกเบิ่งสภาพเรทเงินที่ดีดขึ้นทุกมื้อนี่แหละนะ เบิ่งสภาพเรทเงินที่ดีดขึ้นทุกมื้อนี่เด้อ มันขึ้นทุกมื้อแท้ใดนะ เมื่อก่อนมันขึ้นมาอยู่หกแสนแปดสิบสามแล้วมันก็ขึ้นมาที่อ่าหกแสนแปดสิบห้าหกแสนแปดสิบเจ็ดนะนะ เบิ่งความเบิ่งมองนั่นแหละนะ ถ้าไผบ่ฮู้นะเขาบ่อยากเว้าหลายเนาะ ถ้าเว้าหลายเดี๋ยวเขาหาว่าข้อยขายซาดอีกเนาะ ซึ่งเขาบ่ได้ขายซาดเด้อ แต่ว่าข้อยอธิบายพวกเจ้าเข้าใจนะ ให้พวกเจ้าฮู้นะ อย่าซุมมาเอิ้นว่าขายซาดนะ ถ้าขายซาดอันพุ่นค่อยรวยแล้วเด้อนะ นี่แหละนะ คือสิ่งที่ข้อยอยากบอกพวกเจ้าอันเพราะพวกเจ้าจะได้ฮู้โตนะ จะได้เตรียมโตนะ เงินลงข้อยก็ว่าเงินลงนะข้อยก็บ่ได้ไปใส่ฮ้ายป้ายสีไผนะ เงินลงข้อยก็บอกว่านี่เงินลงนะ แต่ข้อยก็ให้ความรู้พวกเจ้าอยู่ว่ามันลงได้ซ้ำใดนะ และเวลามันขึ้นหันมันจะขึ้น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 นะ มันบ่สามารถลงให้พวกเจ้าได้เนาะ ข้อยพยายามอธิบายพวกเจ้าฟังนะนี่ข้อยอยากให้พวกเจ้าเข้าใจในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทุกๆมื้อนะ พวกเจ้าจะได้รู้ค่าเงินทุกๆมื้อ พวกเจ้าจะได้รู้ในสิ่งที่พวกเจ้าบ่ได้รู้สินะ มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อพวกเจ้า พวกเจ้าจะได้คิดออกว่าพวกเจ้าจะจัดการกับชีวิตของตัวเองแนวใดนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นไปทุกมื้อทุกมื้อเงินเฟ้อไปหน้าทุกๆมื้อนะ ຂ້ອຍມີແຕ່ຄວາມຫວັງດີຕໍ່ພວກເຈົ້ານະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີໃຜ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໄດ້ໃຜຜິດກັນນະ ຖ້າຄົນສະຫຼາດຟັງຂ້ອຍນະ ເຂົາຈະເຂົ້າໃຈໄດ້ນະ ວ່າສິ່ງທີ່ຂ້ອຍພະຍາຍາມເວົ້າ ພະຍາຍາມອະທິບາຍໃຫ້ພວກເຈົ້າຟັງນະວ່າມັນມີເຫດຜົນ ມີສາລະຫຼາຍປານໃດເດີ້ນະ ເພາະວ່າຄົນທີ່ເຂົາຮຽນຈົບສູງໆຢູ່ປະເທດລາວ ຄົນທີ່ເຂົາມີຄວາມຮູ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມາອະທິບາຍພວກເຈົ້າຟັງນະ ບາງຄົນແຮ່ງອອກມາຕົວະພວກເຈົ້າຊ້ຳນະ ມາຕົວະວ່າເອົາໃຫ້ເກັບເງິນກີບນີ້ໄວ້ດີໄດ໋ນະ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນກີບໄວ້ຊ້ຳນະ ເຂົາກໍເກັບເງິນສະກຸນເງິນຕ່າງປະເທດໄວ້ນະ ເຂົາມາຕົວະພວກເຈົ້ານະ ເຮັດໃຫ້ພວກເຈົ້າຖືສະກຸນເງິນກີບຕຸມຕາມຂຶ້ນມາ ພວກເຈົ້າກໍເອົາໂຕບໍ່ລອດນະ ເງິນທີ່ເກັບອອມລອມລິບມາຫຼາຍຕື້ຕຸມຕາມຂຶ້ນມານະ ມັນເຫຼືອແຕ່ເທົ່ານີ້ນະ ມັນຈະເຫຼືອແຕ່ເທົ່ານີ້ ມັນຊື້ຫຍັງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເດີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຍຸແຍ່ໃຜນະ ຟັງແລ້ວກໍເຮັດຕາມ ບໍ່ເຮັດຕາມແລ້ວກໍເປັນສິດນະ ຟັງແລ້ວໄດ້ຄວາມຮູ້ຂ້ອຍກໍດີໃຈ ຟັງແລ້ວກໍຖ້າເກີດວ່າຮູ້ສຶກໄປເລື່ອງອື່ນ ຂ້ອຍກໍຫ້າມພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຄວາມຄິດ ມັນເປັນອ່າ ຟີລລິງໃນຕົວຂອງພວກເຈົ້າເອງ ສະນັ້ນລະຂ້ອຍມີແຕ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ກັບຄຳແນະນຳນະ ສ່ວນເຈົ້າຈະເຮັດຫຼືບໍ່ເຮັດນັ້ນ ອັນນັ້ນເປັນອີກທາງໜຶ່ງ ເປັນທາງເລືອກໜຶ່ງສຳລັບຊີວິດຂອງເຈົ້ານະ ຖ້າເກີດວ່າເຈົ້າຢາກຢູ່ໃນສະພາບແບບນັ້ນຈະໂອເຄ ເຂົາບໍ່ມີໃຜວ່າຫຍັງ ຂ້ອຍເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນກະຟັງຂ້ອຍແລ້ວເຂົາກໍຄືຈະໄດ້ສາລະ ແລ້ວກໍໄດ້ມີຄວາມຮູ້ນະ ເຂົາຈະໄດ້ຮູ້ໂຕນະ ແລະສຸດท้ายก็จะบอกอย่างหนึ่งเด้อ อ่า เรื่องคำนะ มีคนถามมาเรื่องคำอยู่ คำมีโอกาสจะพุ่งขึ้นสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นนะ ในอนาคตที่ในตอนหน้าที่บ่โดนนี่แหละเด้อนะ ค่อยให้ใจเท่านั้น แต่ค่อยกระโบการันตีฟันธงเรื่องอย่างทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องอนาคต แต่ค่อยจะเล่าให้ฟังมือต่อมือ มือต่อมือ ถ้าที่มันมีสาระ ถ้ามีคนถามมา แต่ถ้าบ่มีคนถามมา ค่อยกะบอได้อัปเดตเรื่องนี้ ค่อยก็ไปเรื่องใหม่ให้ฟังเนาะ เรื่องนี้ค่อยอาจจะเว้าถึกใจหลายคน แล้วก็ผิดใจหลายคนก็เท่านั้นแหละ มันบ่ได้มีอย่างร้ายนะ บางคนก็ได้สาระ บางคนก็บ่ได้สาระ อันนี้ก็เป็นความรู้ในตัวของพวกเจ้านะ ความสามารถในตัวของพวกเจ้าในการที่จะฟังคนอื่นอธิบายให้ฟังนะ เด้อนะ เท่านั้น